วันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ช่วงเวลาประมาณ ห้า ทุ่มไทย น้องลิซ่าถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องลิซ่าเดินมากับพี่วอนแจสองคน ดูแล้วก็ชิลมากๆ มีแค่พี่วอนแจ แต่ว่าไม่มีกาด ซึ่งพี่วอนแจกับน้องลิซ่าค่ะ ก็เรียกได้ว่าเป็นพี่เมเนเป็นทั้งเพื่อนด้วยอายุที่เท่ากันด้วย ก็เหมือนเพื่อนจริงๆเลยนะคะ ตั้งแต่อยู่ที่สนามบินอินชอนเกาหลีใต้แล้วก็เดินตบบาไหลกันมาเลย เหมือนไม่ใช่เมเนเหมือนเป็นเพื่อนสนิทคนนึงไปแล้ว น้องลิซ่าก็ treat คนรอบข้างดีมากๆค่ะ มากับพี่วอนแจก็คาดว่าน่าจะหายห่วง ไม่รู้ว่าใครจะปกป้องใครนะคะเนี่ย ศิลปินดูแข็งแกร่งกว่าพี่เมเนอีก น่ารักมากๆค่ะเต้า คลิปนี้ค่ะจะเป็นเสียงพี่ผู้ชายบอกว่าใช่น้องลิซ่าหรอขอถ่ายรูปได้ไหม แล้วนุชก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ น่ารักมากๆ ซึ่งนุชก็คือแฟนคลับของพี่เป๊กผลิตโชคนั่นเองที่เจอน้องลิซ่าที่สนามบิน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ระหว่างที่น้องลิซ่าอยู่ในสนามบินพี่บลิงไทยก็คืออยู่ด้านบนใช่ไหมคะเรียกน้องลิซ่าเบาๆแล้วก็รอโบกมือทักทายน้องด้านบน น้องก็หันขึ้นไปแล้วก็โบกมือทักทายพี่บลิงไทยก็บอกว่า welcome ค่ะ
น้องลี น้องลี welcome ค่ะ
ตอนแรกเห็นกระเป๋าไม่เยอะเท่าไรค่ะ แต่พอได้เห็นคลิปนี้น้องลิซ่าเอาของไปเยอะขนาดนี้กลับอีกทีตอนที่คอนเกาหลีเลยปะเนี่ย welcome นะคะ น้องลิซ่าขอให้น้อง enjoy กับการกลับบ้านพักผ่อนเยอะๆค่ะ หลังจากที่ทัวร์คอนเสิร์ตมาอย่างหนักกลับมาคราวนี้ก็ถือว่ากลับมาชาร์จพลัง กลับมากินของอร่อยๆคนที่มารับก็คือพี่ก้อยนะคะ เป็นญาติของน้องลิซ่าจะเห็นเดินอยู่ด้านหลัง และก็พี่ๆบลิงเนี่ยก็มารอต้อนรับน้องลิซ่า แล้วก็ตื่นเต้นกันใหญ่เลย และเต้าลีค่ะก็คือยกมือไหว้จนสุดทางเลย
ลิซ่า ลิซ่า
คนที่อยู่ที่สนามบินก็บอกว่าน้องขึ้นรถไปแล้วนะคะเย้เย้ในที่สุดประเทศไทยก็มีน้องลิซ่าอีกแล้วค่ะ อย่างไรเมื่อถึงไทยแล้วก็ขอให้เต้าลิศพักผ่อนเยอะๆ รอติดตามคอนเทนต์ของน้องลิซ่าอยู่นะ